ตอนตอนที่กูทำไอเอฟกูไม่มีแรงเลย
สวัสดีครับผม พงคอโคครับ
อันนี้กินกิน
วันนี้
กินปกติแต่ว่า
ผม
กิน
จะมา
ตรงเช้ากับเย็น
meeting กับเพื่อนสมัยเรียน
ส่วนมื้อเที่ยงก็เป็นมื้อคืน มื้อเที่ยงกินอะไรก็ได้
เป็น
แต่เช้ากับเย็นต้องกินไหนมั้ง
วัยรุ่น พูลวิลล่าครับ นี่ก็เทปทำการย่าง ย่างเนื้อครับ เป็นเตาแบบแบบแบบไหนครับเตาแบบนี้ผม
อันนี้เป็นเตาอบครับสูตรย่างสเต็กจากญี่ปุ่น
อืม
ผมเคยไปอยู่ญี่ปุ่นมาสองปี
มาไปอยู่ไปอยู่เมืองไหนครับ
ไปเลี้ยงวัว
ไปอยู่
เมืองโคโรบุตะ
เมืองคุโรบุตะ ไอ้นั้นมันหมูเปล่าอีก
เป็นการย่างควบคุมอุณหภูมิครับ
อืม
ตอนนี้เราควบคุมที่อุณหภูมิสามร้อยหกสิบองศา
เนื้อ เน้นเน้นเนื้อเน้นเน้นเลยครับ
อะไรเนี่ยนนท์เอามาเองเหรอ
ไหน
ฮะ
ไหน
เตาเนี่ยเอามาเอง
เตาเขา
แล้วบรรยากาศรอบ พูลวิลล่าก็เป็นด้วยภูเขา ไร่ข้าวโพดครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วง เด็กๆกำลังเล่นน้ำอยู่ครับ
กี่ขวบแล้วนะคนโตกี่ขวบแล้วนะผม
ต้องรอบนี้ ปสองได้แล้วนะปสองแล้วเหรอ
คือเป็นการ meeting
ไม่เอาแล้ว
ยี่สิบปีครับเรียนจบกันมาเนี่ยยี่สิบปีแล้ว เราก็เลยจัด meeting กัน ก็ เพื่อนก็รวบรวมกันได้เท่านี้ครับ
โอ้เด็กสมัยนี้พูดถึงไม่ได้เนาะ
กว่าจะรวบรวมเพื่อนกันได้นี่ยากลำบากมากเลยครับ
ลองมีเดียมดู
รวบรวมได้ขนาดนี้ก็ บุญแล้วครับ
อันอันเดียวบอลหนึ่งสอง
เอาอีกคนไหม
อืม
เมีย เมียไม่ให้
อ๋ออันนี้สุกสุกสุกแล้ว
เป็นมีเดียมฮะ
นี่มันเจ็ดขวบ
ตอนนี้มันเจ็ดขวบแล้วอันนี้คือมีดที่ได้มาจากร้านญี่ปุ่นมือสองฮะ
เนี่ยเมียไม่ให้เอาเลยตอนเนี้ย
โอ้
เป็นมีดที่เชฟเชฟแรกลาเขาปลดปลดประจำการมา
ถ้างั้นได้ลูกสาวแล้ว เจ็ดปีแล้วเนี่ยตายตายตาย
ฟ้าไฟ
คมมากครับดู
มาจาก
การหั่น
สงครามโลกครั้งที่สอง
มาจากร้านญี่ปุ่นมือสอง
อ๋อ
ร้านที่ไหนครับ ร้านที่ไหน
โฆษณาแล้วเนี่ย
บอกกล้องเลยเผื่อเผื่อแฟนคลับเขาไอ้นี่
เขาเขาเขาคิดคิดค่าโฆษณาไหม
ร้านไหนครับ คิดผมคิดหมดแหละ
มาจากร้านแป้งโกะครับเป็นร้านญี่ปุ่นมือสอง
อ๋อ อยู่อยู่อยู่ตรงไหนครับ
อยู่สุรินทร์นะ
อยู่สุรินทร์ใช่ไหมครับ
ถนนเส้นเลี่ยงเมือง
อ๋อ
ปากทางเข้าบ้านพันธุลีครับ
โอเคครับ
ลงลงลงไว้ข้างล่างครับ
เดี๋ยว
ลงไว้ข้างล่างด้วยครับ
เดี๋ยวลงลิงก์
มี วัดครับผม
สมาธิ สมาชิกมึงก็แก้ให้กูหน่อยดิ
สมาชิก วัดแล้วก็ พี่เบนนะครับพี่เบน
ว่านี่อันนี้เนื้อล้วนด้นี่
เนื้อล้วน พี่พงษ์ครับเจ้าของช่องครับผม
เออเจ้าของห้องเจ้าของช่อง
ต้องทอด
ต้องแคบ
อ่ากำลังกินอะไรครับเนี่ย
เอามาเอามาอ่า
อืมอย่าแลบลิ้นยาวสิครับ
แซ่บอีหลี เรื่องกับพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องนะมาเด้อพี่น้อง
ยี่สิบ ยี่สิบปีมีครั้งหนึ่งนะครับมาพบเพื่อน
จบแค่นี้แหละนอกนั้นดีทายหมดแล้ว
โอเคครับ
ไปตอนเที่ยงนี่คือแบบ
คมเอากินข้าวอ่ะ
มันกับข้าวแล้วมั้ง
เนี่ยไม่ทันได้ถ่าย
กินข้าวหรอกกินกับแก้ม
อาหารในวันนี้เลยครับ
เออกินกับแก้มเนี่ย
กินขำๆ เจะเจาะเจะเจาะไป
อาหารแบบรสชาติถูกปากอย่างนี้เลยครับ แบบ
อร่อยแพง
กินแล้ว โอ้โหพระเจ้าช่วย เวอร์ไปหรือเปล่าแต่มันอร่อยมากเลยครับอร่อยมากครับแบบ เปิดเปิดร้านทำได้อะ
สัมภาษณ์แม่ครัวสัมภาษณ์แม่ครัว
นี่ครับสัมภาษณ์แม่ครัวครับวันนี้ แม่ครัวทำอาหารได้แบบ
อร่อยไหม
สุดยอดมากเลยครับ
สั่งเลยใช่ไหม
สั่ง
อย่างเลย
สั่ง
กินเลย
อร่อยดีอร่อยมันเออ
อืมอร่อยใช่ไหม
แบบเหมือนเปิดร้านได้เลยเป็นเคยไปเปิดเปิดร้านที่ไหนได้บ้าง
ลอยแล้วลอยแล้วลอยแล้ว
อืม
ไม่เคยแม่ครัว
ไม่เคย
สายกับแก้ม
อ๋อใส่กับแก้มใช่ไหมอืม
ได้เรียนรู้วิชาอะไรมาจากไหนเป็นแม่ครัว
อืมเออไปมีไปมีไปเคยแบบ
หืม
ไปเรียนรู้จากใครมาบ้างแล้ว
เรียนรู้เหรอกินไงไปกินร้านที่เราชอบ
กิน อ๋อกินร้านที่เราชอบ
นี่เขารู้ได้ยังไงว่าใส่อะไรบ้างเนี่ยเออเนี่ยรู้ได้ยังไงใส่อะไรบ้าง
ชิมไงแล้วก็จำไว้ว่าเขาใส่อะไร
อ๋อ อ๋อเหรอ
เราก็เราก็มาแกะสูตรเราไงถ้าว่าร้านไหนอร่อยเราก็ไปกินบ่อยๆ
ทำไม
เออไปกินบ่อยๆแล้วเราก็ดูว่าเขามีอะไรนี้
อ๋อ แสดงว่าแสดงว่าไม่ต้องขอซื้อสูตรเขาสองหมื่นสามหมื่นแบบที่เขาทำกันไม่ต้องเลย
ไม่ ไม่ต้อง
อืม
ที่แค่เราไปกินก็
เนาะ
จำไว้ในจำหน้าคนนี้ไว้นะไปกินร้านไหนแล้วก็ลองสูตรมาหมดเลย
ไม่ เวลาเราไปกินร้านที่เราชอบทำไมเราเราไม่ไม่แกะสูตรเลย
แม่ค้าปิดร้านหนีเรื่องวันนี้เข้าร้าน
ทำไม เนี่ย
มันต้องชอบดิมันต้องชอบ
จำจำไว้นะครับไปร้านคนนี้ไปร้านไหนระวังเขาจะก๊อปสูตรนะครับ
เออ อ๋อไม่ไม่กลัว
อ่า
อะไรถาม
อันนี้ฟุ้ง ก็ฟุ้งนี่เคยเจอกันตอนโกอีดกแล้วครับ คนนี้ชื่อวัดครับ
ครับ
วัดนี่เพื่อน คนนี้ชื่ออานนท์ครับ
ครับผม มาจากสุรินทร์ครับ
ชื่อคมครับ
ชื่อผมครับมาจากสุรินทร์ครับ
คนนี้ชื่อเบนซ์ครับ
สุรินทร์ครับ
มาจากไหน
จากสุรินทร์ครับสุรินทร์
ก็ วันนี้ก็ รวมเพื่อนกันได้แค่นี้แหละครับที่เหลือ พากันเรียนไม่จบ ก็จบกันแค่นี้แหละ
พากัน
ใครไม่มาถือว่าเรียนไม่จบแล้ว
ใครไม่มาถือว่าเรียนไม่จบ ตอนเนี้ย
โอ้ยตกใจเลย
อาหาร
มึงนี่ก็มา
จริงๆเมื่อกี้ กินไปหมดเยอะเลยครับ
เอากล้องยังไม่ได้ไม่ได้ถ่ายกล้องเลย
แล้วก็ยังเดือ อ่าคนนี้ครับ กล้องมาจากไหนครับ
ศรีสะเกษครับผมตะเข็บชายแดนครับ
อืมศรีสะเกษอำเภอ อำเภออะไร
ขุขันธ์ครับผม
อ๋อภูขัน
ล่าสุดก็ได้ ห้าพัน บาทครับจากการอพยพ
ไม่
จะเป็นจะดีกับเขา
จริงจริงๆเขาไม่ได้อพยพเขาอยู่ เขาก็ไม่ได้อยู่พื้นที่เขาก็บอกว่าอพยพไปงั้นงั้นแหละ
เออจะไปลงทะเบียนแล้วกลับมาทำสร้างยังได้นะพูดถึง
ไว้ใต้เส้นสองสี่ไงใต้เส้นสองสี่ไว้ให้หมด
ไม่ได้ไป ใช่จริงๆกูอยู่ตัวแล้วแหละจริงๆหมู่บ้าน
ภาษาก็ได้
เออไม่เดี๋ยว
กูก็ได้แต่กูไม่ได้ไปลง
บ้านก็ได้ใครอพยพได้หมดอ่ะไอ้ปูก็ได้
เดี๋ยว ลืมผมลืมเล่าให้ฟังเลย
อันนี้
กำลังกำลังดูอยู่ว่าเขาให้มาลงไอ้ตกลง
เนื้อน้ำตกครับ
เนี่ย
อันนี้อะไรก็
หรือเปล่า
เกือบนะ
ไม่รู้
ถ้าเส้นลองเสียไปนู้นได้ได้หมดได้ได้หลัง
เกือบ ไม่พูดจริงๆนี่ยัง
เม
ละห้าพัน
ขนลุกอยู่เลย
เมนู
ทำไม
เมนูแต่ละเมนูผมก็ไม่รู้ว่าอะไรครับ
เอาเห็นปตทที่โดนไหมครับ
แต่อร่อยชิบหายเลย
ผมไปจอดอยู่ทุกวันนะกินข้าว
เอาเหรอ
วันนั้นน่ะเฮียอยู่ศรีสะเกษโทรมาว่าเขาจะรีโนเวทปั๊ม
ก็
อืม
ไอ้ของมึงกลับมาก่อนได้ไหม
ก็เป็น
มึงกลับมาก่อนได้ไหมมาทำให้เฮียก่อนก็ได้
อีพีน่าจะเป็น อีพีที่มั่วๆอีกเช่น
อืม
ครับเฮีย
เคย
ก็เลยมา
อืม
ไม่ไม่รู้เอ็ม
ที่ไม่ได้ไปวันถัดมางานก็ยังไม่ส่งงานเลยงานก็ไม่
อ่า
เมนูเมนูไล่ที
จบเลย
เมนู
ระเบิด
ละเมนูเลย
เมนูนี้ชื่อเมนูอะไรครับ
ลง ปั๊มที่จอดกินข้าวทุกวันเวลา
ยำถั่วพูฮะ
อ๋อยำถั่วพูครับ
นั้นด้วย
ใส่กุ้ง
ใส่กุ้งครับ
ว่าวันนี้ไม่เข้าเซเว่นไปนะ
อร่อยมาก
อืม
อืม
ไม่ก็พาลูกน้องกินข้าวนั้นทุกวันไง
เมนูนี้ ตำแตง
เออ
เวลานี้ด้วย
แสดงว่าบ้านอยู่แถวๆนั้นเลยใช่ไหม
กุ้ง
เมนูนี้
ใช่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 
ต้มไก่
ต้มไก่ครับ
ครับใช่
ต้มไก่
บ้าน
เลยได้รีโนเวททั้งปั๊มเลยทีนี้
อันนี้ทอดไก่
ของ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 เฮียแปะเฮียแปะปั๊มเฮียแปะ
ไก่ทอด
ทอดไก่หรือไก่ทอด
ปั๊ม
ไก่ทอดเนี่ยใช้การชุบแป้งข้าวโพดแห้งนะในการกว่าจะทอด
อันนี้เมนูอะไรครับ
อันนี้ตำข้าวโพด
ทำไมยัง
อ๋อ
ไอ้เหี้ย
ยำหอยนางรมครับ
ยำหอยนางรม
ส่วนนี้เมนู
พริกเผา หมึกกุ้ง
อืมพริกเผาหมูกุ้งครับ อันนี้น้ำตกเนื้อก็
ทะเลก็จบแล้ว
อันนี้กระพงเองครับแต่แก
แต่เพื่อน สมัยเรียนเรามาชนแก้วกัน
อ่า
โอ้ย ตั้งนานรอรอชนแก้วตั้งนานแล้ว
เอา
มีอะไรจะพูดกับเพื่อนๆไหมครับ
ตอนนี้เราจะเล่นเกม
มันมืดกว่าเดิม
เหรียญสูงต่ำครับตอนนี้เพื่อนๆทุกคนก็ได้เขียนเลข มาแล้วครับ
ว่าเราไลฟ์สดใส่
ถ้าออกหัว
เพจไอ้เฟซบุ๊ก
จะเป็นเลขที่สูงที่สุด
ไอ้สุรินทร์เราอะ
ที่จับได้คนนั้นจะแพ้ถ้าออกก้อย
สดทิ้งไว้เผื่อมีคนมาดู
จะเป็น
ไลฟ์สดเฉพาะกลุ่ม
เลขที่ต่ำที่สุดคนนั้นจะแพ้ครับ
กินแล้วเนี่ยโอ้โห
เอาเอายก
ไม่เข้าใจไหนไหนไหนลอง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 
ลอง
ลองลองเออนี่ตัวอย่างเออนี่นี่คือตัวอย่างนะใครแพ้
ลอง
ตาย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 
ไฮโล
หมุนหมุน
ใส่แก้วมาไฮโล
หมุนหมุนหมุน
ความ
ไอ้นั่น
โอ้หัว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 
เลขสูงสุดอันนี้คือคืออะไร
เปิดเปิดไหม
ไอ้เหี้ยกูอยากรู้ว่าใครจะเปิดวะ
กูได้เลขเจ็ด
เลขสามเลยสาม
โอ้ยได้เลขอะไร
สามมาได้เลย
กูเลขยี่ห้า
ใครใครเขียนเลขเนี้ยกูอยากจะห้ากูอยากจะดีมากเลย
เลขเยอะสุดยกเปียวน่ะ
เออใครเยอะสุดเลย
ใครเยอะสุด
ใครได้เลขอะไร
ไม่เลขอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 มึงเติมทำไมมึงเติมทำไมก่อน
ทำหกหัวมึงเติมไปเยอะเลย
มึงเติมมาเยอะเลยนะ
มันทำหก
ใครเยอะสุดเลย
นะต้องยังไง
ไอ้บานหกไอ้บานหก
เยอะสุดเยอะสุด
เยอะสุด
เยอะสุดเยอะสุด เยอะสุดต้องกิน
เท่าไหร่คน
ไม่เลขอะไรก็ช่างอ่ะ
เลขสูงสุด
ตอนนี้สูงสุดตอนนี้สูงสุดยี่สิบห้า
ไอ้ข่าววัดป้าขอนไอ้
เดี๋ยวมึงเขียน
เฮ้ยกูได้เลขสามเป็นพยานเลยสาม
มึงเขียนเหรอ ไอ้สัตว์
อันนั้นเลขอะไรอ่ะ
ร้อย
ไอ้วัดมึงมึงยกเลย
ไม่มันก็กูอันนี้อันนี้ศูนย์อันนี้ศูนย์อันนี้ร้อยไม่นั่งใกล้กันเลยสัตว์
เอ้ย
นูเขียนอะไรให้
เอาเอาเนี่ย
แล้วแล้วไม่อะไรนะ
เอาจัดการเลยนี่มาแล้วนี่
แล้วแล้วที่สำคัญคือมันเติมอีกไอ้เหี้ย
คนแพ้ได้ได้เลขมากสุด
เอ้ย
พอทีนี้เรารู้เลขแล้วเรายังไงทีนี้มันก็รู้ดิว่าจะโดนอ่ะดิ
เขียนใหม่
เขียนใหม่
ว่ากระดาษพอปะ
หมดนะ
เออเยอะครับ
เป็นไงนะ
มันรู้ อันนี้จริงอันนี้จริง
เอาทิ้งเอาทิ้งเอา
อ่ะจริง
รอดแล้วรอดแล้วหนึ่งตา โอเคครับจบไปแล้วหนึ่งตาครับตอนนี้คือผู้ที่ต้องรับผิดชอบเรา
คนแรกครับคนแรกครับผม
เอาวนมาโทรมาถามในงานเลย
โอเคครับอันนี้จบไปหนึ่งเกมนะครับโอเคครับ
เดี๋ยวเราขอไปยงไป
ดูอะไรครับ
ดูหนึ่งร้อยดูหนึ่งร้อยดู
เดี๋ยวเดี๋ยว
หรือจะบุกบ้านเพื่อนหรือจะบุกบ้านเพื่อนกินลาบบุกบ้านเพื่อนกินลาบ
ที่เราหนึ่งร้อยบาทหนึ่งอาทิตย์เราจะว่าเฮ้ยพ่อพ่อพ่อเฮ้ยเปอร์เซ็นต์อะไรวะ
ผ่านได้ผม กด
ก็ Good morning ครับ ตื่นแล้วโอ้โหเสียง เสียงหายไป เสียงหายไปมากๆเลยครับเดี๋ยวไปหากินข้าวเช้ากันดีกว่าเอออืม โอ้โหมีแต่คนตื่นก่อนเราแล้วทั้งนั้นเลย เราดักบรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง ไม่ได้เล่นน้ำเลยอ่ะสระเนี่ย เผลอไปเดินสะดุดล้มเลยไม่ได้เล่นน้ำเลยอ่ะ ใช่ ตรงนี้เป็นทางเข้านะ คือ พูลวิลล่าที่เขาแบบตกแต่งแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ อืม ดูบรรยากาศแบบ ไร่ข้าวโพดยามเช้า ยามสายดีกว่า ยามสายดีกว่าไม่ได้ยามเช้าหรอก แฮงตื่นสาย อืม ค่อนข้างสวยงาม เลย อืม กินข้าวเช้ากันดีกว่าครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอขอบคุณครับสำหรับการรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผมขอเล่นน้ำต่อแล้วก็เดินทางกลับนะครับ ขอบคุณครับ